สาเริ่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวทีละคนก่อน
ดังๆนะลูก
ดังๆเลยลูก
สวัสดีครับบอสสื่อนะครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเท่าไหร่ลูก
อายุ สิบห้า ปีครับ
อ่ะ
สวัสดีครับบีบอสครับ อายุ สิบสี่ ปีครับ
สวัสดีค่ะ นาราค่ะ อายุ สิบแปด ปีค่ะ
สวัสดีครับยูจีหนึ่งครับ อายุ สิบหก ปีครับ
สวัสดีครับยูจีสองครับ อายุ สิบห้า ปีครับ สวัสดีครับฮีโร่ครับ อายุ สิบหก ปี
สวัสดีครับไอเดียครับ อายุ สิบห้า ปี
สวัสดีครับ
วิโน่ครับ อายุ สิบแปด ปีครับ
เป็นไงบ้างกับแก๊งนมผงของเราวันนี้ได้มาเปิดตัวแล้วรู้สึกยังไงบ้างอ่ะเอายูจีหนึ่ง
ก็สำหรับผมนะครับรู้สึกตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อน ถึงแม้ว่าผมจะเคยไปแสดงละครนะครับ อย่างล่าสุดผมก็ไปแสดงละครมนต์รักลูกทุ่ง ก็มีร้องเพลงมีเต้นนิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยครับมันเหมือนเป็น K-pop T-pop นิดนึงอะครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างยากกว่าอันนั้น แล้วก็ต้องใช้เอ่อความสามารถแล้วก็การทำงานเป็นทีมมากกว่าครับ ก็เลยรู้สึกว่าท้าทายแล้วก็สนุกครับ
ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเปิดตัวให้ทุกคนคนให้คนเห็นนะครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้มาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้โอกาสพวกเรา แล้วก็ให้เราได้เฉิดฉายนะครับ
เจอใช่ใช่ครับอันนี้ซีรีส์เรื่องอะไรนะลูก
Class Crush Crisis ครับ
อ่ะแต่ละคนรับบทเป็นอะไรก่อน เริ่มจากฝั่งอายุ สิบสี่ไอ้สิบ
สิบสี่คิดว่า
ของผมบอสสื่อเล่นเป็นนะคุณครับ
ผมบีบอสเล่นเป็นยูกิครับ
นารารับบทเป็นพราวค่ะ
ยูจีหนึ่งรับบทเป็นลีอิดครับ
ยูจีสองรับบทเป็นพัตเตอร์ครับฮีโร่รับบทเป็นอินดี้ครับ
ไอเดียรับบทเป็นเจียครับวิโน่รับบทเป็นตั้งเตครับผม
ใครใครจะเล่าเรื่องย่อว่ามันเกี่ยวกับอะไรความสัมพันธ์
ผมเล่าอะไรครับ ก็
ไม่ซื้อแล้ว
ถูกต้องลูก
<laughs> ก็เกี่ยวกับอ่าวัยรุ่นนี่แหละครับ ที่มีความรู้สึกว้าวุ่นเกี่ยวกับเรื่องความรัก เพราะว่าปกติเราก็จะชอบเพศตรงข้าม แต่ว่าในเรื่องนี้ก็จะมีอะไรแปลกใหม่เยอะๆเลยที่หลายคนไม่เคยดูครับ ก็อย่างในเรื่องผมที่อยู่ใน teaser นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าผมเริ่มมีความรู้สึกผิดปกติกับความรู้สึก
ยูจีสองเป็นยังไงบ้าง
ก็ในเรื่องก็จะเป็นวัยรุ่นนะครับ เป็นพวกมัธยมทั้งหลาย แล้วก็มีเพื่อนสนิท แล้วก็เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อครับ ได้มีความรู้สึกแปลกใหม่กับเพื่อนสนิททำให้เกิดความฟินที่ทุกคนอยากได้รับ
แล้วอยากถามฝั่งนี้เป็นไงบ้างอ่ะเราฝั่งที่
เอ่อผมขอเพิ่มเติมนะครับ คือซีรีส์เรื่องเราเนี่ย จะดำเนินด้วยโรงเรียนหญิงล้วนที่เปิดเป็นสหปีแรก แล้วแก๊งพวกผมผู้ชายเนี่ยจะเป็นแก๊งผู้ชายแก๊งแรกในโรงเรียนครับผม ก็ ติดตามชมว่าผู้หญิงจะกรี๊ดกันทั้งโรงเรียนไหมหรือ
<laughs>
ซึ่งมีอยู่คนเดียวทั้งโรงเรียนผู้หญิง ฉีกฉีกก็
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเพิ่มเติมครับผม
เอออ่ะอย่าง character เรา
คู่ไหมเรามีเรามีคู่ไหม
ผมผมไม่มีคู่ครับ ผมเป็น
แต่แต่
ผมเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะมีหัวใจให้กับทุกคนครับผม
แล้วเราล่ะ
เอ่อผมเล่นเป็นเจียครับผม เป็น นักเรียนโรงเรียนอื่นแล้วกันเอาจริงๆอยากใช้คำว่าพวกเขามาโรงเรียนผมมากกว่า ผมไม่ได้ไปโรงเรียนเขา ก็เป็นสายมูครับ
อืม
ดูดวงเล่นไพ่ เชื่อใน สิ่งต่างๆครับ ก็ อาจจะมีคู่ก็ได้ครับ
ไม่รู้พี่ไม่รู้ไม่รู้เราคู่เขาเป็นยังไงบ้าง เอาใช่ไหมเราคู่เขาไหม
อ่า
รอลุ้น
ครับต้องรอชมครับ
เออโรงเรียนการแสดงเพื่อสายตาลึกลับมาก
เดี๋ยวไม่ลุ้น
character เราเป็นไงหมายถึงว่ามันต้องยังไงบ้างไปมูกับเขาไหมหรือว่าไปสำนักไปไหว้พระไหว้พระ
อ่า ไม่ได้มูกับเขาแต่เขาเปิดให้เอง
ให้ว่าเราเป็นคู่เขา
ใช่
อ้าว อ้าว อ้าว
ใช่
ใช่หรอ
ไม่ขัดแล้ว
เดี๋ยวให้ให้แม่เพิ่มบทให้
ทั้งโรงเรียนเป็นผู้หญิงคนเดียวเป็นไงลูก
จริง ๆ มีผู้มีแก๊งพี่ผู้หญิงอีกค่ะ แต่หนูเป็นตัวแทนมาวันนี้
เป็นยังไงบ้างทำงานกับแก๊ง
หู โอ้โห energy คือล้นค่ะ โดยเฉพาะซ้อมเต้นด้วยกันมาสองเดือน แล้วหนูเป็นผู้หญิงคนเดียวก็สนุกดีค่ะ
มีใครแกล้งหนูไหม
หนูโดนลุมทุกวันเลย
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มี
หนูโดน
Fake news ครับ fake news
เนี่ยเห็นไหม
ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นการที่เขาแกล้งพวกเรามากกว่า
ไม่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
หนูอย่าสู้เพราะหนูคนเดียวหนูสู้ไม่ได้หรอก
ไม่ไม่เราเรา
เห็นไหมเขาลุมหนูกันเนี่ย
เออ
สิบสี่สิบสี่ของเราเป็นคู่กันไหมลูก
สี่ผมเป็นเพื่อนสนิทแล้วกันครับ ที่ คิดไม่ซื่อหรือเปล่า
เออ
บีบอสก็ของผมก็เป็นคนที่ข้างรุ่นพี่ครับ เป็นคนกวนๆครับ แล้วก็ กับบีบอสก็ อีกเรื่องหนึ่งครับ
อุ้ย
เห็นว่ามีใครปล่อยเพลงด้วยใช่ไหมคะปล่อยเพลง
Puppy Love ใช่
Puppy Love ครับ
ครับพี่เลย
ค่ะ
เป็นเพลงในซีรีส์
เป็นเพลงประกอบซีรีส์ครับผมที่สามารถฟังได้ในทุก เอ่อแพลตฟอร์มครับผมทุก Spotify Apple Music YouTube Music หรือไม่ก็บน YouTube ครับผม จบมาแล้วไปฟังได้ไปปั๊มยอดเราไอยอดฟังเยอะครับผม
ฝากทุกคนไปเต้น challenge ใน TikTok ด้วยนะคะ
โอ้ใช
ใช่ครับ
่
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่มีท่าเต้น
เรามีเวอร์ชันแบบ TikTok ง่ายๆให้ทุกคนได้ ลองเต้นกันดูด้วยใช่
ไปเล่นได้เลยครับ
ในเร็วๆนี้ครับว่าพวกผมจะมาเต้นให้โชว์ครับผม เต้นให้ดู
โชว์เต้นให้ดู
โชว์เต้นให้ดูครับผม
เต้นให้โชว์ก็คือเต้นกับโชว์อะ อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากซีรีส์เราจะได้ดูเมื่อไหร่
อ้อน
ยูหนึ่งยูสองลูก
ไป
ได้ดูภายในปีนี้แน่นอนครับ
ฝากหน่อยฝากฝากหน่อยแบบเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ชื่ออะไร
โปรโมท spoil ว่าเออ
จะได้อมยิ้มได้ฟินได้อะไรอย่างเงี้ยลูก
ก็ซีรีส์ของเราชื่อ Class Crush Crisis นะครับ ก็คือเกี่ยวกับวัยรุ่นเนี่ยแหละครับ ที่มีความรู้สึกผิดปกติทางด้านหัวใจกับ คนข้างๆครับอ่า <laughs> ก็ขอให้ติดตามด้วยนะครับ สามารถติดตามได้ทาง ไอ จี หรือว่า X ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีการทำคอนเทนต์อยู่เรื่อยๆครับ
ลืมชื่อไทยด้วยลืมชื่อไทยด้วย
แล้วก็ชื่อไทยนะครับ เพื่อนสนิทระวังคิดไม่ซื่อ
อ่า
เน่
ก็ขอให้ทุกคน รอติดตาม ซีรีส์นี้นะครับเร็วๆนี้ปีนี้ทุกคนบอกเลยว่าได้ฟินแน่นอน
อ่า
เน่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ